สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องรายการของ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม ฟอร์ด พระนครเกษตรนวมินทร์นะโชว์รูม ฟอร์ด ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย 3 ปีติดต่อกันแล้ว และเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของเดือนธันวาคมนะในเดือนในปี 2526 นั่นเองนะครับก็ยังเป็นยอดขาย อันดับหนึ่งของประเทศไทยสำหรับโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะแต่ผมต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะที่มาใช้บริการของโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ในระยะเวลา 1 ปีในปี 2567 นี่เองนะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะ ก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะอยากจะรีวิวให้พี่พิมเพจได้ดูกันนะต้องบอกว่าเป็นกระบะที่เป็นตัวท็อปขับ2นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ขับ2เนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมีหลายรุ่น Wildtrak รุ่นต่างๆแต่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีรุ่น Stormtrak ออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ท็อปสุดแล้วสำหรับ4ประตูออโต้ขับ2ของ Ford ก็คันนี้เนี่ยราคายังไม่รวมชุดแต่งที่เราเห็นกันตรงนี้นะ 1,289,000 บาทถ้าขับ4ก็ 1,424,000 บาทมีทั้งขับ2แล้วก็ขับ4ลูกค้าก็สามารถเลือกรุ่นย่อย2รุ่นได้นะครับของ Ford เนี่ย4ประตูเนี่ยผมต้องบอกว่าอย่างนี้เขาจะมีรุ่นย่อยให้ลูกค้าเลือกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัว XLS นะครับตัว Sport มีขับ2ขับ4ขับ4ก็มีรถนะตอนนี้ Sport ถ้าลูกค้าดูคลิปผมและอยากได้ Sport ขับ4ใช้งานก็ติดต่อมาได้นะตอนนี้ผมเพิ่งไปเบิกมาเลยนะ Sport ขับ4สีดำนะครับ 1,084,000 มีรถพร้อมส่งมอบนะตอนนี้นะครับแต่คันนี้เรารีวิวคันนี้ Stormtrak ขับ2นะครับ 1,289,000 บาทนะครับโอเคสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปผมนี้แล้วอยากได้รถ Ford ไปใช้งานกระบะ Ranger หรือจะเป็น Everest นะครับก็สามารถติดต่อไปที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล ได้มีเบอร์โทรลิงก์ไลน์อยู่ในคลิปแล้วนะลูกค้าก็สามารถติดต่อมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Ford นะครับถึงโทรมาตอนดึกถ้าไม่หลับก็รับสายได้ตลอดนั่นเองนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างนะคันนี้ก็ถือว่าแต่งแบบเขาเรียกว่ารถไม่ได้แต่งอะไรมากแต่มันดูแล้วมันมีความสวยงามนะครับเรียกว่าขับหล่อๆไปไหนก็หล่อนะขับไปร้านอาหารนี่แบบโอ้โหแบบเท่เลยนะครับคันนี้รถเดิมเป็นสีดำนะรถเดิมสีดำนะครับแล้วเราก็ wrap สติกเกอร์เป็นสีเทาแลมโบที่เหมือนกับสีแรปเตอร์นะก็สวยๆแบบนี้นะครับคันนี้ detail รายละเอียดมีอะไรบ้างนะก็แต่งเป็นชุดแต่งของ Victor รอบคันนะครับก็เป็นชุดแต่งต้องบอกว่าเนี่ยเขา แต่งกันเยอะนะตอนนี้นะเราเห็น Victor เนี่ยเราต้องรู้ว่าเป็นเอเวอเรสต์ใช่ไหมด้านหน้านี่แบบเอเวอเรสต์เลยนะแต่ไม่ใช่นะตอนนี้กระบะก็ทำ Victor มาแต่งแล้วนะครับ กระบะมีแต่งหลายแบบ Victor ชุด Y นะครับแล้วก็มี AKC ก็มีด้วยนะครับหรือจะใส่เป็นชุดเหล็ก Hummer Outlander ต่างๆมีชุดแต่งเยอะมากนะลูกค้าก็สามารถเลือกแต่งตามสไตล์ที่เราชอบได้นะครับผมก็มีหน้าที่แต่งรถให้ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับคันนี้แต่ง Victor รอบคันแล้วก็ชุดแต่งเนี่ย ต้องบอกว่ารุ่น Stormtrak เนี่ยเขาเป็นระบบที่เรียกว่าตัวท็อปสุดนะก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า 6 จุด 1 2 3 แล้วก็ซ้ายอีก 3 จุดก็คือ 6 จุดนะครับเซ็นเซอร์ด้านข้างเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าทำไมรุ่นท็อปมันจะมีเซ็นเซอร์ 6 จุด เพราะว่ารถที่เป็นรุ่นท็อปของ Ford เนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่าเซ็นเซอร์จุดเตือนมุมอับเวลาเราขับรถอยู่รถมาด้านข้างที่แบบอับมากๆเลยเซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ทำให้รถเนี่ยเราเบรกอัตโนมัตินะครับก็จะมีกระจกด้านบนของรถเนี่ยเราจะมีว่าเขาจะมีตัวเลนเซนเซอร์อยู่นะครับกระจกด้านบนเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาใช้ประโยชน์ได้หลายด้านเลยนะครับ lane keeping ก็ใช้ได้นะครับมีเส้นปะถนนจับรถไม่ให้ออกนอกเลนนะครับระบบเตือนกันชนด้านหน้า อย่างที่ผมบอกคือเขาจะมีเซ็นเซอร์จับมุมอับต่างๆ ซ้ายขวาเลยนะถือว่าระบบดีมากนะรถฟอร์ด 1,289,000 ได้ระบบแบบดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะตัวนี้ก็คือเป็น LED ไฟตัดหมอกนะก็ถือว่า ก็ต้องบอกว่ารุ่นที่เป็นไฟหน้าแบบ matrix เนี่ยเขาจะไม่เลี้ยวตามล้อเหมือนที่เป็นรุ่น LED ธรรมดานะ รุ่นไฟหน้าแบบ matrix ของ Ford เนี่ยเขาจะนี่ตัวนี้จะใช้เลนตัวนี้นะเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะเพิ่มแสงสว่างจากไฟหน้าตัวนี้เลนไฟตัดหมอกแค่เปิดปิดใช้งานทั่วไป แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น LED ธรรมดาก็จะใช้ไฟตัดหมอกในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับ อ่ะก็แต่งสวยงามนะคันนี้หล่อๆเลยนะครับระบบเซ็นเซอร์เรดาร์ของตัว Stormtrak เนี่ยเขาก็มีมาให้อยู่แล้วขับเองเบรกเองออกตัวเองนะครับเราขับไปไหน สมมติว่าเราขับไปเชียงรายนะขับขึ้นเหนือยาวๆเลยนะเจอทางที่ตรงมากๆเลยนะเราไม่อยากไปเหยียบคันเร่งแล้วเบรกนะครับตัวนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ เรดาร์ที่คอย เบรกกับรถคันหน้า รถคันหน้าเขาวิ่งที่เท่าไหร่นะครับระบบรถเนี่ยเราก็จะจับกับรถคันหน้า เราสามารถตั้งความห่างกับรถคันหน้าได้ 1 2 3 4นะเราสามารถตั้งได้แล้วให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมกับรถคันหน้ารถคันหน้าเขาหยุดรถเราก็หยุดตามรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตาม เราสามารถล็อกความเร็วของตัวรถได้ว่าจะให้มันวิ่งความเร็วเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเบรกอัตโนมัติด้วย คือที่เรียกว่า adaptive cruise control แต่บางรุ่นเนี่ยของ Ford เนี่ยเขาจะมีทำมาแบบเป็น cruise control cruise control ก็คือการขับเองแต่ไม่เบรกเองนะลูกค้าก็ต้องเลือกรุ่นย่อยดีนะบางทีลูกค้าบางท่านแบบว่าอยากได้ระบบตัวท็อป ก็ไปเลือกอาจจะไปเอาเป็นรุ่นที่เป็นตัว Wildtrak อย่างเงี้ยบางทีมันระบบตัว adaptive มันไม่มีนะครับถ้าอยากได้ตัวเบรกอัตโนมัติเนี่ยก็ต้องเป็น Stormtrak ขึ้นไป ถึงจะมีระบบ Adaptive เข้ามาให้นะก็ถือว่าเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขี่ได้ดีเลยตัวนี้นะครับไปไหนไปเหนือไปใต้เงี้ยเราสามารถให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัติตามกับรถคันหน้าได้ขับเองเบรกเองนั่นเองนะครับ กล้องหน้าตัวนี้นะกล้อง360องศารอบคันมีให้เลยนะฮะตัวนี้ก็สามารถดูรอบคันได้นะครับและกระจังหน้าต้องบอกว่าตัวรุ่น Stormtrak เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเขาจะมีไฟ AUX lamp มาให้อยู่แล้วนะฮะแต่คันนี้เราแต่งกระจังหน้าใหม่นะครับเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แต่ลูกค้าอยากได้ไฟ AUX lamp ติดไว้เราก็ดัดแปลงให้มันเป็นของที่ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟ AUX lamp ตัวนี้จะใช้เวลาเราขับทางเข้าป่าเข้าเขาที่มันไม่มีแสงนะเปิดไฟสูงนะครับเปิดไฟสูงตรงก้านไฟเลี้ยว ไฟตัวนี้จะติดพร้อมกับไฟหน้าไฟสูงนะครับก็เพิ่มแสงสว่างเวลาเราขับกลางคืนนะครับที่ไม่มีแสงใช้ไฟตัวนี้เพิ่มได้นะเป็น AUX lamp สว่างแน่นอนนะครับตัวนี้ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยเป็นคำว่า Ford FORD นะครับเป็นสีดำด้านตัดสีดำเงาแล้วก็ไฟ 3 จุดตรงกระจังหน้าเป็นสีส้มนะครับก็ถือว่าสวยงามนะสวยงามเลยคันนี้นะครับลงตัวนะครับไฟเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้จะเอาสีส้มสีขาวนะครับก็สามารถเลือกสีได้เลยนะครับก็อยู่ที่เราชอบนะครับ ไฟหน้า biometric นะครับตัวนี้เป็นไฟ LED ที่เปิดปิดออโต้รถขับสวนมาลำแสงไฟรถอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องทำอะไรขับพวงมาลัยอย่างเดียวจับพวงมาลัยให้มั่นนะครับแล้วก็มองถนนละสายตาอย่างความปลอดภัยนะครับไฟเขาหน้าที่ ดับเองติดเองเปิดสูงเองออโต้เองทุกอย่างนะครับรถขับสวนมาลำแสงไฟเขาแล้วปรับระดับไปอัตโนมัติสมมติว่าเราขับรถไปใต้นะไปใต้แล้วเจอทางที่มันมืดมากๆเส้นประจวบจะแบบโอ้โหมืดมากนะครับ กรณีถ้าไฟสูงนะเปิดทั้งสองข้างเลยนะถ้าพอมีรถขับสวนมาฝั่งคนขับด้านขวาไฟหน้าด้านฝั่งขวาคนขับตัวเนี้ยเขาจะปรับแสงลดระดับให้อัตโนมัตินะครับโดยที่ด้านซ้ายยังเปิดไฟสูงอยู่นะครับก็ถือว่าเขาแยกเลยซ้ายขวาว่าจะลดระดับฝั่งไหนรถขับสวนมาฝั่งนั้นก็จะปรับระดับอัตโนมัติโอ้โหถือว่าดีมากเลยระบบ option เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะขับทางไกลนี่ขับฟอร์ดนี่ถือว่าสบายมากนะครับ ด้านหน้าประมาณนี้สำหรับตัว Stormtrak แล้วก็ครอบไฟหน้าให้ด้วยสีดำด้านเป็นคำว่า Ranger นะครับก็ Accessory เสริมเราก็จัดให้ลูกค้าครบเลยนะครับทีนี้เครื่องยนต์สำหรับรุ่น Stormtrak นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Bi Turbo นะครับแรงม้า 210 แรงบิด 500 เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Eco Blue นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ ที่เป็นเครื่องยนต์ของ Panther นะครับตอนนี้รถ Ford ต้องบอกงี้ว่ารถ Ford เนี่ยเขาผลิตเครื่องยนต์ออกมาทั้งหมดมี 3 รุ่นย่อยมีดีเซล 2.0 Single Turbo นะครับดีเซล 2.0 Bi-Turbo แล้วก็ดีเซล 3.0 V6 4 รุ่นย่อยสิมีดีเซล 3.0 V6 แล้วก็เป็นเบนซิน 3.0 V6 4 รุ่นย่อยเลยตอนนี้นะครับก็4รุ่นย่อยของเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็แยกรุ่นย่อยออกไปว่าลูกค้าจะเอาแบบไหนรุ่นไหนนั่นเองนะครับแต่คันเนี้ย Stormtrak เนี่ยเขาจะเป็นดีเซล 2.0 Bi-Turbo นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล EcoBlue Panther นั่นเองนะครับ การวางตำแหน่งก็ของเหลวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับน้ำยาฉีดกระจกน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกนะครับเป็นเบรกแบบไฟฟ้านะครับหรือที่เรารู้จักก็คือ Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ สี ชมพูเหลืองเขียวแดงเนี่ยจะบอกตำแหน่งของล้อทั้ง 4 ล้อในการจะให้รถเนี่ยมันอยู่ในเรียกว่าอะไรควบคุมระบบเบรกนั่นเองนะคราวนี้ถ้าเราขับโหมดออฟโรดเนี่ยถ้าเราไปเจอทางที่มันโคลนเป็นดินล้อฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะติดโคลนอยู่นะครับระบบเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยของล้อเนี่ยเขาจะสั่งการให้ล้อที่มันอยู่ในโคลนเนี่ยทำการแบบขับเคลื่อนได้แบบง่ายขึ้นนั่นเองนะจะมีตัวระบบเรียกว่าอะไร ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถตัวนี้จะทำงานทั้งหมดเลยนะถือว่าระบบไฟฟ้านะแล้วก็มีกล่องควบคุมระบบเบรกทั้งหมดเลยนะครับก็ถือว่าดีมากเลยตัวนี้นะแล้วก็ของพื้นฐานเดิมของรถเนี่ยเขามีระบบเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD การกระจายแรงเบรก ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงรถอย่างที่ผมบอกคือตัวนี้ควบคุมระบบเบรกของล้อทั้ง 4 ล้อนะครับแล้วก็มี ROM Roll Over Mitigation ก็คือการรถพลิกคว่ำแล้วก็มี HLA ด้วยนะ Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันแล้วก็มีระบบ TCS ก็คือ Traction Control ระบบป้องกันรถตัวล้อฟรีถือว่าครบเลยนะระบบความปลอดภัยถ้าเป็นขับ 4 ก็จะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยแต่ถ้าขับ2เนี่ยจะไม่มี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับก็ระบบปลอดภัยก็ถือว่า Ford เนี่ยพื้นฐานเขาดีอยู่แล้วนะดีมากๆเลยนะถ้าเราไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะทำให้รถเนี่ยมันมีความปลอดภัยคูณ 2 อย่างตอนเนี้ยที่เอเวอเรสต์เขาแต่งกันนะเอเวอเรสต์ดูไบไปทรงวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นอาหรับเงี้ยที่เขาไปใส่เบรกอะไรที่มันดูมีความสวยงามนะครับแล้วก็ระบบเบรกเนี่ยของ Ford เนี่ยเขาให้มาดีอยู่แล้วแล้วก็เหมือนว่าเป็นระบบความปลอดภัยคูณ 2 เลยนะครับทีนี้เครื่องยนต์ก็เป็น 2.0 นะครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับเครื่องยนต์เนี่ยต้องบอกว่าเขาวางตำแหน่งเนี่ยของรถเนี่ยให้ติดกับเครื่องยนต์เลยนะครับทำไมเขาต้องวางให้มันติดกับตัวรถเพราะว่าหนึ่งเลยความ balance ของตัวรถลดน้ำหนักของรถเราสังเกตไหมสมัยรถ สมัยก่อนๆที่เรารถขับรถคุณพ่อรถคุณปู่อ่ะเครื่องยนต์มันจะใหญ่มากแล้วก็เปิดฝากระโปรงมาทีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเครื่องยนต์นี่มันเต็มเลยนะแล้วมันทำให้รถมันหนักรถนะครับเวลาเราเบรกทีนึงเนี่ยโอ้โหแบบหัวทิ่มเลยนะรถรุ่นสมัยก่อนนะรุ่นคุณปู่คุณพ่อนะแต่ถ้ารถใหม่ๆเนี่ยของ Ford เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะวางเครื่องยนต์เนี่ยให้มัน balance เข้าไปในด้านในของตัวรถทำให้เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยรถมันจะไม่หน้ามันจะไม่กดมากนะครับแล้วก็ทำให้น้ำหนักรถเนี่ยมันดีด้วยความ balance นะครับแล้วก็แรงโน้มถ่วงของรถเนี่ยมันดีนะครับทำให้รถเนี่ยเวลาเราเบรกปุ๊บเนี่ยหน้าไม่กดเยอะเกินไปแล้วก็นั่งได้อย่างแบบนุ่มนวลขึ้นนั่นเองนะครับทำไมรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์ถึงต้องมีเครื่องวางกลางเครื่องวางหลังนะก็คือเป็นแรงโน้มถ่วงความ balance ของตัวรถนั่นเองนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับก็เป็นพัดลมไฟฟ้าเปรียบเสมือนเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเหมือนคนนะครับที่ไม่มีหัวใจนะเนี่ย พัดลมไฟฟ้าก็เป็นเหมือนหัวใจสำคัญของตัวเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับก็วัดได้ทั้งความร้อนของน้ำมันเครื่องความร้อนของน้ำมันเกียร์ต่างๆนะก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะตัวนี้นะครับสังเกตง่ายๆคือถ้าเราขับรถทางไกลยาวๆอ่ะ เราจอดรถอยู่นะบางทีพัดลมไฟฟ้ายังทำงานอยู่เลยนะก็ถือว่ามันเป็นไฟฟ้าที่คอยควบคุมอุณหภูมิให้มันอยู่ในสภาวะที่ปกติที่สุดนั่นเองนะครับก็เปรียบเสมือนคนเนี่ยถ้าไม่มีหัวใจก็อยู่ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยรถก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่มีพัดลมไฟฟ้าตัวนี้ก็ขับไม่ได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวเครื่องยนต์ของตัว Ford Stormtrak ขับ 2 คันนี้นะครับ ด้านหน้าพื้นที่มันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะทำให้เวลาเราขับเนี่ยอากาศเนี่ยเข้าจากด้านหน้าเนี่ยเข้าไปในเครื่องยนต์มันทำให้อากาศเนี่ยมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่เกิดความร้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกแบบของวิศวกร Ford ที่ออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีสรีระมันมีช่องระบายความร้อนต่างๆ ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ AGM นะครับจับคู่กับไดชาร์จหรือ Alternator 250 แอมป์นะครับ ถือว่าเป็นไดชาร์จที่ลูกใหญ่ที่สุดแล้วในตระกูลกระบะเลยนะของ Ford นะครับ แบตเตอรี่ AGM เนี่ยเป็นแบบแบตเตอรี่เจลนะครับที่มีความใหญ่นะแล้วก็มีการจ่ายไฟค่อนข้างลึกมากนะครับ เราขับรถไปเนี่ยเราสามารถชาร์จแบตมือถือ ชาร์จแบตโน้ตบุ๊กชาร์จแบตอะไรต่างๆ ภายในเวลาเดียวกันได้ เพราะว่าแบตตัวเนี้ยเขาจ่ายไฟค่อนข้างลึก แล้วก็การจ่ายไฟเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะ รถพวกรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยเขาถึงนิยมใช้กับแบตเตอรี่ AGM ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ลูกหนึ่งเนี่ยต้องถ้าเราเปลี่ยนทีนึงเนี่ย ลูกค้าอาจจะลองได้นะโอ้โหหลายหลายพันมากนะ อาจจะเกือบหมื่นบางทีนะ แต่ก็อายุการใช้งานเนี่ยเขาก็อยู่ได้ยาวนานนะ รถ Ford Next Gen เนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้าสตาร์ทรถทุกวันนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ AGM เนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้รถเราก็สตาร์ทผ่านแอปมือถือได้ Ford Pass เงี้ยFord เขามีให้เราใช้แอป Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือ เราสตาร์ทรถวันละ 15 นาทีก็ได้นะเพื่อให้ warm แบตเตอรี่ให้แบตเตอรี่มันเสื่อมไวนั่นเองนะครับก็สตาร์ทวันละครั้งก็พอแล้วนะครับ รับประกัน 5 ปีหรือไม่เกิน 150,000 โลนะครับก็รับประกันตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ควรเปิดฝากระโปรงสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ในการที่เราจะดูของเหลวดูระบบไฟนะครับเราซื้อรถคันหนึงเนี่ย1.2 ล้านเกือบ1.3 ล้านนะ หนูจะมากัดสายไฟรถวิ่งไม่ได้รถเสียเนี่ยมันบางทีเราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องเปิดมันตรวจสอบฝากระโปรงบางทีลูกค้าบางท่านแบบว่าบอกว่าโอ้พี่ทำงานทั้งวันเลยไม่ค่อยมีเวลาดูรถแดรักษารถเลยนะครับ เสียสละเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับพี่เปิดฝากระโปรงหน่อยแล้วก็ดูหน่อยว่ามันมีอะไรผิดสิ่งอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับในการที่จะดูของเหลวระบบไฟต่างๆเนี่ยเช็คของเหลวก็ยังดีนะระบบน้ำแรงต่างนะครับ สายไฟเนี่ยถ้าอาจจะหนูกัดสักขาดสักเส้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหบางทีต้องยกรถเข้าสู่เลยนะเราก็ต้องดูความปลอดภัยของรถเราด้วยนะเราซื้อรถเกือบ1.3 ล้านอ่ะบางลูกค้าบางท่านเก็บเงินทั้งชีวิตเลยนะในการซื้อรถคันหนึ่งนะครับก็หมั่นตรวจสอบหน่อยนะสำหรับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ท่อแอร์ก็อยู่ฝั่งติดกับเครื่องยนต์แล้วก็แบตแล้วก็กรองฟิวส์นะครับ แล้วแอร์เนี่ยในหลาย ๆ คลิปที่ผมเคยบอกไปแล้วนะว่าทำไมแอร์ฟอร์ดมันถึงเย็นนะครับ เขาออกแบบให้ท่อแอร์เนี่ยมันห่างกับเครื่องยนต์ทำให้เวลา ลูกค้าเปิดงานแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยแอร์เนี่ยท่อแอร์เนี่ยมันไม่ไปติดกับตัวเครื่องยนต์จนเกินไปนะฮะก็คือโซนร้อนกับโซนเย็นเขาแยกกันเลยนะทำให้แอร์เวลาลูกค้าเปิดงานแอร์เนี่ยแอร์ฟอร์ดนี่เย็นมากนะขับไปไหนนี่แบบต้องมีผ้าห่มติดรถไปเลยนะกลางคืนนี่แบบหนาวมากนั่นเองนะครับ อ่ะเครื่องยนต์ประมาณนี้นะสำหรับ Stormtrak 4x2 คันนี้นะครับรถเดิมเป็นสีดำเงานะแล้วก็ลูกค้าเป็น wrap สีเทาแลมโบแบบ Raptor นะครับก็ ทรงเรียกว่าทรงเจ้าสัวนะหล่อๆแบบนี้นะครับไม่ได้แบบแต่งอะไรมากมายนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเราใส่เป็นสกู๊ปเหมือน Raptor นะอันนี้ใช้งานได้ไหมไม่ได้นะครับพี่ใช้งานไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็น Raptor เนี่ยเขาจะมีการเจาะเซาะร่องของฝากระโปรงใช้งานได้จริงแต่ของ Stormtrak เราเนี่ยติดเพื่อความสวยงามนะครับเพื่อความสวยงามแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับ ซุ้มล้อของ Victor เป็นสีดำด้านแบบ6นิ้วนะครับคันนี้ช่วงล่างไม่ได้ยกไม่ได้โหลดไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะก็คือเดิมๆเลยนะครับเปลี่ยนแค่แม็กกับยางนะครับคันนี้ใส่ยางโตโย AT3 275 55 20นะเป็นยางที่บอกต้องผมอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่า ยางโตโยเนี่ยตอนนี้เขาจะมีอยู่2รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะอยากได้แบบไหนอ่ะอยากได้แบบออฟโรดหน่อยก็เป็น AT นะถ้าอยากได้แบบนุ่มเงียบก็เป็น AT เลือกได้2แบบนะโตโย AT แล้วก็ RT นะครับช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่ารถฟอร์ดเนี่ยมีปีกนกคู่อิสระบนล่างนะครับบนล่างเลยนะปีกนกบนล่างเลยปีกนกก็เป็นเหมือนเป็นคล้ายๆเป็นเหมือนกล้ามนะพี่คอยดึงรถไว้ เวลาเราขับรถความเร็ว120เข้าโค้งเนี่ยปีกนกเนี่ยจะเป็นตัวยึดช่วงล่างให้มันมีความ smooth ช่วงล่างที่ดีขึ้นรถไม่โยกไม่โยนนะครับแต่ถ้าเราไปยก2นิ้ว3นิ้วเนี่ยอันนี้ต้องเปลี่ยนปีกนกแล้วนะครับปีกนกต่างๆปีกนกก็มีหลายแบรนด์อีกโย่ง Profender นะครับ มีได้ต้องเปลี่ยนถ้าเรายกนะถ้าเดิมๆเนี่ยใช้ปีกนกเดิมได้นะครับ คันนี้ก็ดิสเบรก4ล้อเป็นระบบดิสเบรก4ล้อทำไมต้องเป็นดิสเบรก4ล้อเพราะว่า1เลยตัว Stormtrak เนี่ยเขาเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับขับเองเบรกเองก็ต้องมีระบบดิสเบรก4ล้อเพื่อความเบรกเพื่อระบบเบรกให้มันมีความ smooth ที่ดีขึ้นนะครับสั่งเบรกเองรถเบรกเองเนี่ยดิสเบรก4ล้อเนี่ยมันก็ช่วยเรื่องการเบรกของรถเนี่ยมันทำให้เบรกเนี่ยหน้าไม่กดจนเกินไปนะครับ ช่วงล่างประมาณนี้สำหรับกระบะ Stormtrak ขับ2ของ Ford นะครับแม็กหน่อยแม็ก A Vampire นะครับเป็นก้าน Y สีดำเงาก็คือเป็นลายกระแสลายยอดฮิตนะครับแม็กนี้ผมต้องบอกงี้นะแม็กเนี่ย ต้องบอกว่ามันมีหลายลายนะครับเป็นร้อยๆลายเลยนะลูกค้าบางท่านแบบชอบลายนี้ชอบลายนี้กันจังเลยนะก้าน Y เนี่ยมันมีหลายลายนะโอ้โหแบบเยอะมากนะครับผมรีวิวจนเบื่อแล้วลายก้าน Y เนี่ยอยากจะให้เปลี่ยนลายอื่นบ้างนะโอ้โห กี่คลิปกี่คลิปก็ลายก้าน Y นะครับอยากจะได้แบบเป็นลายแบบเส้นตรงบ้างอะไรบ้างก็มีเป็นร้อยๆลายนะครับถ้าลูกค้าไม่อยากได้ลายแบบนี้ก็มีแบบให้ดูเยอะเลยนะครับด้านข้างคันนี้ก็ใส่เป็นกาบข้างของ Victor นะครับก็สีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็มีคำว่า Stormtrak เป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ เซ็นเซอร์ blind spot มีให้อยู่แล้วนะครับเนี่ยอย่างคันเนี้ยอันนี้ blind spot เนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่า เป็นระบบที่ช่วยเหลือได้ดีนะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยซื้อรถให้คุณพ่อเนี่ยคุณพ่ออายุประมาณ60สายตาไม่ค่อยดีนะคนแก่นะถ้าติดฟิล์มแบบ80เนี่ยโอ้โหเนี่ยมองไปทีเนี่ยนอนรอบขับกลางคืนเนี่ยมองรอบนอกเนี่ยไม่เห็นเลยนะเพราะว่ามันมืดไงแล้วบางทีลูกค้าบางท่านซื้อรถให้คุณพ่อแล้วคุณพ่ออายุเยอะใช่ไหม มีเซ็นเซอร์ blind spot ช่วยได้นะเนี่ยลูกค้าบางท่านซื้อรถฟอร์ดเพราะว่าชอบเซ็นเซอร์ blind spot เพราะว่ามันเป็นระบบ ความปลอดภัยเราขับรถอยู่เนี่ย เราจะมองไม่เห็นหรอกด้านข้างเพราะฟิล์มมันมืดนะครับเราก็ต้องมีเซ็นเซอร์ตัวนี้คอยเตือนบอกไว้ว่ามีรถมาด้านข้างซ้ายขวากระพริบไฟสีส้มรู้เลยว่ามีรถมาด้านข้างแค่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านก็พริบแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ดีมากๆเลยนะครับ กล้อง360องศารอบคันนะครับแล้วก็มีไฟส่องเท้านะครับตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับกลางคืนเนี่ยเราจอดรถบนหญ้านะบนหญ้าเลยถ้าเราบนหญ้าหรือขับจอดรถในป่าเนี่ยไฟตัวนี้ช่วยได้นะครับไม่ให้แบบมีสัตว์เลื้อยคลานมาอยู่ข้างรถเรานะความปลอดภัยนะไม่เดินเดินอยู่เปิดรถปุ๊บงูกัดนี่โอ้โหเรียบร้อยนะครับอย่างน้อยเราจะมีแสงสว่างให้เราเห็นนะว่าตัวนี้ช่วยได้ไม่มีอะไรกีดขวางเราแน่นอนนะครับเบ้ารองมือติดเรียบร้อยกันสาดติดเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มติดเรียบร้อยพร้อมส่งมอบลูกค้านะแล้วก็รุ่น Stormtrak เนี่ยราวหลังคาก็เป็นแบบ โยงๆหน่อยแบบนี้นะสามารถพาดไม้ยาวๆได้นะครับพาดไม้ยาวได้เลยเราไป วันใดวันหนึ่งเราอาจจะเฮ้ยบรรทุกของยาวๆเว้ยStormtrak เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับเขาจะมีเหล็กซ้ายขวาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเอาพาดให้มันเป็นรูปแนวยาวได้นะเพื่อเราจะขนไม้ที่เป็นแบบยาวๆนะครับก็ถือว่าดีเป็นรถใช้งานนะครับใช้งานชีวิตประจำวันได้ใช้งานช่างได้หมดเลยนะครับ roll bar ของรุ่น Stormtrak เนี่ย ไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับบีบแล้วดึงนะนี่แบบนี้นะครับ นี่ อาจจะดูเบื่อละรุ่น Stormtrak นะ roll bar รู้กันหมดแล้วล่ะว่ามันทำยังไงนะครับก็ เราบรรทุกไม้ยาวๆใช่ไหมเราก็พาดมาเลยนะเขาจะมีตัวนี้เดือยตัวเนี้ย เปิดขึ้นนะฮะเขาจะมีเดือยตัวนี้นะแล้วเราก็ยกขึ้น นี่แบบนี้ จับสองข้างแล้วทั้งฝาผมมีมือเดียวนะยกขึ้นปุ๊บพาดไม้ยาวๆได้เลยนะครับก็ใช้งานได้นะหลากหลายนะครับสำหรับรถฟอร์ดนะครับ โอเคเอามาสาธิตได้ดูหน่อย ก็ถือว่า โอเคประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่เกี่ยวกับพวกงานช่างนะ พาดไม้ยาวๆได้แข็งแรงนะตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับลูกค้าใช้งานได้จริงด้วยนะครับ มาด้านท้ายเลยดีกว่าด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยไฟเป็นแบบ Full LED เต็มระบบนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ Blind Spot รอบคันนะครับ ฝาครอบท้ายเป็นสีดำตัดสีดำดำด้านดำเงานะครับแล้วก็มีคำว่า Stormtrak ก็เป็นรุ่น Stormtrak นะมีอะคริลิกสีดำตัดสีแดงนะ Ranger คำว่า Ranger อะคริลิกสีดำด้าน เซ็นเซอร์ท้าย 6 จุดนะสำหรับรุ่น Stormtrak นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะลูกค้าวันใดวันหนึ่งเราอาจจะบรรทุกของวันใดวันหนึ่งเราอาจจะใช้งานช่างก็ได้นะมีช่องเสียบไม้ต่างๆนะครับใช้งานได้หลากหลายมีนี่ตัวนี้ด้วยแคมปิ้งปิกนิก ช่องไฟ 230 นะ12 โวลต์ใช้งานได้หมดเลยนะครับโอ้ดีมากรุ่น Stormtrak 1,289,000นะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ รถเดิมเนี่ยสีดำเงาแล้วเราไป wrap เหมือนสีเหมือน Raptor สีเทาแลมโบนะครับ ทีนี้ไปดูภายในหน่อยภายในของรุ่น Stormtrak เนี่ย เขาเป็นรถที่ตัวท็อปขับ2นะครับว่ามีอะไรบ้างฝั่งผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อย ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับเบาะสีดำนะครับเดินด้ายสีแดงเป็นเบาะหนังที่กึ่งเขาเรียกว่ากึ่งหนังกลับ ก็ไปทำให้ดูมันดูพรีเมียมขึ้นนะครับแล้วก็ช่องแอร์2ช่องนะครับ ช่องไฟ230 USB ได้ C มีให้ครบเลยนะครับ แล้วก็สามารถติดเป็นเบาะไฟฟ้า คู่หลังได้นะก็ดีนะ Stormtrak ขับ2นะครับ ออปชั่นครบเลยนะโอ้โหคันนี้นี่แบบสุดๆเลยนะ โอเคนะครับแต่ฝั่งคนขับ เนี่ยต้องบอกว่า รูปลักษณ์หน้าตาของรุ่น Stormtrak เขาเนี่ย เป็นรถที่รุ่นท็อปขับ2นะครับ Push start นะครับ push start นี่แบบว่าเหยียบเบรกสตาร์ทรถก็ติดเลยนะครับ นี่ภายในนี่หรูมากนะ Stormtrak นะครับไฟฟ้าสี่ทิศทางนะครับแล้วก็ปรับเลนกระจกแบบไฟฟ้าทั้งหมดฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างนี่โหมด พวงมาลัยเมาบ้างนะคุณผู้หญิงเนี่ยที่แบบว่าอยากได้รถกระบะใช้งานแต่กลัวรถมันหนักมันใหญ่นะของฟอร์ดนะก็เนี่ยมือเดียวก็เสียวได้นะเลี้ยวได้เลยนะเนี่ย มือเดียวเบามากนะครับแต่ถ้าเราขับความเร็วที่ประมาณ80อ่ะพวงมาลัยมันจะหน่วงนะมันจะหนักหน่อยลูกค้าไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าของพวงมาลัยนะครับก็ ถ้าเราขับความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยมันจะเบาบังคับง่ายนะถ้าหนักก็จะหน่วงหน่อยนั่นเองนะตามรอบความเร็วของรถนั่นเองนะครับ อ่ะระบบการตั้งค่าของตัวคนขับเนี่ยเขาก็จะมีระบบ ปุ่มด้านขวานะครับตัวนี้ก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอคนขับทั้งหมดนะครับ ข้อมูลการเดินทางเนี่ยเราจะรีเซ็ตข้อมูลการกินน้ำมันของรถเนี่ยว่าวิ่งไปกี่กิโลเท่านี้กินน้ำมันเท่าไหร่ก็ดูได้จากจอตัวนี้กดโอเคค้างไว้ก็จะเป็นการรีเซ็ตจอใหม่เลยนะครับ กด3ขีด การตั้งค่าหน้าจอคนขับ 12.4 นิ้วนะครับมีไมวิวเดินทางน้ำมันออฟโรดการลากจูงนะครับเนี่ยปุ่มด้านขวาเราสามารถตั้งค่าได้นะครับลูกค้าเล่นได้เลยลูกเล่นอยากเล่นอะไรลองกดเล่นได้เลยนะครับ โหมดซ่อม บำรุงรถยนต์เนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของระบบที่เรียกว่าดู อัตราการสิ้นเปลืองของ น้ำมันเครื่องนะครับว่าเราวิ่งไปกิโลเท่านี้น้ำมันเครื่องลดไปเท่าไหร่ก็สามารถดูได้จากหน้าจอนะครับ คุณผู้หญิงที่ไม่ค่อยชอบเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดมาเช็คนะก็ดูได้จากจอรถตัวนี้ได้หรือจะแอป Ford Pass ก็สามารถดูได้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มที่เรียกว่าเซตค่าหน้าจอคนขับนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า Adaptive Cruise Control นะครับมีขับเองเบรกเองนะครับจำกัดความเร็ว Lane Keeping อยู่ด้านซ้ายทั้งหมดแล้วก็ตั้งความห่างกับรถคันหน้ากรณีถ้าเราไปใต้นะถ้าเราเจอทางที่มันตรงยาวๆมากๆเลยนะเราก็กด Adaptive ให้รถมันขับเองเบรกเองออกตัวเองตรงหน้าจอก็จะฟ้องเลยว่าเราจะห่างกับรถคันหน้ากี่ขีดนะตัวนี้นะเขาจะฟ้องเลยนะว่าเราจะให้ห่างกี่ขีดนะเราก็สามารถตั้งค่าได้ ยาวสุดก็4ขีดใกล้สุดก็1ขีดนะเลือกได้เลยนะโอเคนะครับ ความปลอดภัยรอบคันนะครับสำหรับระบบ Adaptive Cruise Control หน้าจอ 12.4 นิ้วก็วัดทั้งความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำความร้อนของน้ำมันเกียร์ความร้อนน้ำมันเครื่องดูน้ำมันในถังว่ามีกี่โล วิ่งกี่ขีดน้ำมันถึงจะถึงศูนย์ก็ดูได้หมดเลยนะครับ จอ Sync 4A 12 นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับก็สามารถเปิดบลูทูธที่มือถือก็เล่นกับตัวจอ Sync 12 นิ้วได้เลยนะครับ รุ่น Stormtrak ยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไร Navigator นะ ถ้าเป็นตัว Raptor เบนซินจะมี Navigator ให้ ถ้าเป็นรุ่น Stormtrak หรือ Ranger ทั่วไปเนี่ย เราก็ต้องจ่อบลูทูธผ่าน Sync 4A ถึงจะดู Google Map ผ่านจอได้นะครับ ดูกล้องรอบคันนะครับ ก็ดูจากจอได้เลยนะครับ มีการตั้งค่านะครับ ว่าจะตั้งค่าแบบไหน ตั้งค่าอะไรบ้างเนี่ย เป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ก็เราจะตั้งค่าแบบไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะ ผมแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานไปก่อนนะ เพราะว่าตอนที่เราออกรถจากศูนย์ฟอร์ดเนี่ย ระบบต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดให้ระบบให้หมด ถ้าลูกค้าไม่อยากให้เปิดระบบตัวนี้ เราก็สามารถเข้ามาที่เมนู แล้วก็ดูว่าเราไม่ชอบโหมดไหน เราก็สามารถปิดระบบช่วยเหลือได้นะ ถ้าลูกค้าบางท่านไม่ชอบแบบ อย่างเช่นแบบเฮ้ยเซ็นเซอร์มันร้องเตือนเกินไปพี่รำคาญเวลาขับรถก็สามารถเลื่อนปิดได้นะครับ ก็สามารถดูได้เลยเลือกได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ผ่านจอ Sync 12 นะครับ ด้านล่างก็มีชาร์จ wireless แล้วก็ USB DC นะให้เราสามารถชาร์จแบตผ่าน wireless ได้นะครับ เกียร์ออโต้แบบ 10 speed เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะแบบ 10 speed แล้วนะครับ แล้วก็มีmanual บวกลบที่เกียร์ได้ถึง 10 speed เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับ แล้วก็มีระบบ auto start and stop นะครับ มีให้เราได้สามารถใช้เวลาเราแบบจอดรถติดไฟแดง เครื่องดับเอง เครื่องติดเอง แต่ลูกค้าบางท่านบอกว่ารำคาญมันติดติดดับดับๆนะก็ปิดระบบตัวนี้ได้เลยนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ระบบ traction control นะครับตัวนี้รุ่นนี้ก็ มีระบบถอยจอดอยู่นะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆนะ ผมต้องบอกลูกค้าอย่างนี้นะ อนาคตรุ่น Stormtrak เนี่ยเขาจะไม่มีระบบถอยจอดอัจฉริยะแล้วนะเออลูกค้าบางท่านแบบว่า เอ๊ะทำไมต้องตัดระบบตัวนี้ออกนะครับ มันเป็นที่ฟอร์ดเขาตัดนะครับ จริงผมก็อยากให้มีแหละแต่ฟอร์ดเขาตัดออกนะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็น Euro 5 นะครับ แล้วก็ยังมีระบบถอยจอดอัจฉริยะอยู่ ถ้าเป็นรถใหม่ ๆ ก็จะไม่มีแล้วตัวนี้นะลูกค้าบางท่านอาจจะดูคลิปผมนี้แล้วยังรถที่รีวิวอาจจะมีอยู่นะ แต่ถ้าซื้อรถจริงๆอาจจะไม่มีก็ได้นะ เพราะว่าอาจจะได้รถรถใหม่อาจจะตัดระบบตัวนี้ออกก็ไม่ว่ากันนะเออโอเคนะครับผมบอกไว้ก่อนนะเอออาจจะได้รถที่มันไม่มีระบบถอยจอดนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนนะ เพราะว่าบางทีแบบรถลงใหม่ๆเนี่ยอาจจะตัดระบบตัวนี้ออกแล้ว ตัดทุกรุ่นครับพี่ไม่ต้องกลัว Everest Raptor Stormtrak Wildtrak V6 ก็ตัดหมดเลย ถอยจอดอัตโนมัติ ถอยทุกรุ่น ตัดทุกรุ่น แต่ราคาเท่าเดิมนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับ Stormtrak ภายในนะครับ โอเคนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปผมนี้แล้วอยากได้รถฟอร์ดกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้อยากได้ขับ 2 ก็ Stormtrak รุ่นท็อปสุดไปใช้งานก็ติดต่อที่ ฟอร์ด แอปเปิล ได้เลยนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีเจ้าที่วิ่งทำสัญญาถึงบ้าน ส่งมอบรถถึงบ้าน เจอหน้ากันวันรับรถสำหรับลูกค้าแล้วก็เซลล์นั่นเองนะครับ ก็ติดต่อได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงกับ ฟอร์ด แอปเปิล มีเบอร์โทรลิงก์ไลน์อยู่ในคลิปแล้วนะลูกค้าก็สามารถโทรติดต่อได้นะ สนใจรถ ฟอร์ด รุ่นไหน4ประตูหรือ Everest สามารถติดต่อมาได้ แล้วโปรโมชั่นตอนนี้ของรุ่นตัว Stormtrak เนี่ยเขาก็มีโปรดาวน์ 25%ผ่อน 0.99 4 ปีนะครับหรือถ้าลูกค้าอยากได้ 0%ก็ ทักมานะก็มีโปรดีๆให้แน่นอนนะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะมีอะไรเพิ่มเติมให้นะก็ทักมาได้เลยนะตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับลูกค้าที่สนใจรถ Ford กับ ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งสวยเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้พี่เพจได้ดูกันอีกคลิปนี้สวัสดีครับ